ขายสินค้าไทยยังไงให้ได้หลักแสนต่อเดือน อยากขายสินค้าที่ต้นทุนต่ำกำไรสูง แล้วก็ทำงานน้อยๆนะแนะนำให้หาสินค้าที่เป็น niche market นะครับ เพราะสินค้าที่เป็น niche market เนี่ยคู่แข่งน้อย คนขายน้อย แต่ว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยสูงนะพอความต้องการสูงนะครับทำให้เขาเนี่ยครับสามารถจ่ายราคาสินค้าที่แพงได้ แตกต่างจากเพื่อนๆขายสินค้าที่เป็น mass market นะครับ ก็คือสินค้าทั่วไปไม่ว่าเป็นเครื่องสำอางของกินอาหารเสริมของพวกนี้นะครับ ต้นทุนจะสูงนะครับกำไรจะน้อยนะครับ กว่าจะถึงหลักแสนเนี่ยเราก็อาจจะทำงานเหนื่อยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเน้นสินค้าที่เป็น niche market นะครับ จะทำให้เพื่อนๆทำงานน้อยลงนะครับ niche market เป็นยังไงนะครับ บางคนนะครับฝรั่งบางคนเนี่ยชอบสะสมนะครับของเก่านะครับของหายาก เช่น หินดาวตก ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่าจะมีคนที่ชอบสะสมหินดาวตก หินดาวตกก้อนหนึ่งนะครับ เรียกว่าขายกันตั้งแต่หลักหมื่น ยันหลักแสนเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเพื่อนๆเลือกขายสินค้าที่มีคนขายน้อยแต่ความต้องการสูงเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆได้หลักแสนแน่นอนนะครับถ้าหากเพื่อนๆนะครับสนใจอยากเรียนคอร์ส eBay สอนตั้งแต่เริ่มต้นจนขายสินค้าได้ ทักมาที่ไลน์นี้ได้เลยนะครับ